ตอนนี้ผมก็จะมาเล่น map map อะไรแล้ววะ
Map Brookhaven
Brookhaven rp ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่
ไม่ใช่อาร์ พี จี
ไม่รู้พี่จะเรียก ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับไอ ผมสีเหลือง และตอนนี้พวกเราต้องไปแต่งตัวทุกคนตามมา
เนาะ
ไปร้านแต่งตัว เร็วไปสาวไปเร็ว
เดี๋ยวสาวมานี่นะ
จมน้ำอยู่
is is back pink ตืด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 อู้ใครไม่กลัวโดนรถชนอ่ะ
สาวบัง
ไป
สาว สาวอยู่ไหน
อยู่ตรงที่สนุก
โอเค ซึ่ง
เร็วนั่งเร็วนั่ง
เราก็ต้องมาตรงนี้ โอเค
เร็ว หลบนั่งมา
ตอนนั้นพี่เดินผ่านชิงช้าไป
รอให้สองคนนั้นมาก่อน
เร็วนั่งชิงช้าอยู่
รอให้สองคนนั้นมาก่อนนะครับ โอเค
โอเคโอเค
ดังนั้น โอเคมา
น้องไปรับน้อง
มาไป
ไอ้สาวขี่หลังเลโวมาเลย
เอ่อเปลี่ยนเสื้อกันเลย
อืมไอ้สาวขี่หลังเลโวมาเลย
เมียว ไปแต่งตัวกันเลย แต่ง เดี๋ยว โอเค แต่งตัวเสร็จละ
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมก็แต่งตัวโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย
ส่วนไอ้สาวก็เออมันก็
แล้วก็ส่วนตัวสีเหลืองๆผมสีเหลืองๆก็คืบหน้ามาก
ตัดผมตัดผมก่อนตัดผมก่อนเป็น
ตัวสีเหลืองๆก็คืบหน้าไปมากโอเค
พนักงานตัดผมเลย
ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไปหาบอน
พี่แอมพาน้องไปบ้านสวนสนุกได้ป่ะ
โอเค เดี๋ยวทุกคนขึ้นรถผมมานะครับ
โอ้ตรงนี้ไหม
บ้าน
บ้าน
บ้านคนเดียวกันเลยไหม
ทุก
พี่แอม
เออบ้านคนเดียวกันดิ
บ้านคนเดียวเลย
เอ้ย เดี๋ยวทุกคนขึ้นรถพี่มา โอเคไม่
ไหนอะพี่แอม
เดี๋ยวกำลังสร้างอยู่ แป๊บเดียว เอาแบบรุ่นหรูๆเลยนะ
โอเค ไอ้สาวอยู่ไหน
นี่พี่เป็นคนขับ มามามาทุกคนมาเลย
ไอ้สาวไอ้สาวไอ้สาวนั่งอันนั้นหรือว่านั่งด้านหลังเอง
อืมโคตรเอาตึงเหมือนพระเอกแซดบอย
แอมขึ้นให้น้องดี
โอ้ยทำ
เจ้าสาวนั่งข้างหน้าไม่ใช่
เฮ้ย ไปหาบ้านกันเลย ไปเลย
ส่วนเพื่อนเจ้าบ่าวนั่งอยู่ด้านหลัง
แล้วบ้านสวนสนุกนะ
ไปก่อนพูดยัง
บ้านสวนสนุกนะ
ฉันนั่งอยู่ริม
เฮ้ยพวกไอ้สาวเอาแต่บ้านสนุกบ้านสวนสนุก
บ้าน
ดื้อ
บ้านสวนสนุก
สาวอะไรดิฮะนี่มันจะไปแอร์พอร์ต
ใช่แล้ว
มันจะไปเที่ยวกรุงเทพ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กรุงศรีอยุธยา ไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ ทุ่งลาน
ที่ร้าน
เป็นไรเนี่ย
น้องเป็นน้องเป็นอะไรได้นะ
เป็นไร
น้องใช้เครื่องเครื่องเสียงให้รถกระเด็นไปได้เลยนะ
ไหนใช่ดิใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถมีเลยรถมีเลยคนแรง อุ้ยโอเค อยู่บ้านคนละหลังกันเลย
คนละหลังคนละหลังเหรอ
เออ
แม่ไม่ของน้องไหมนะ
ไม่
คนละหลัง
บ้านสวนสนุก
เออ
เลยเหรอไม่ได้คนเดียวไม่ได้หลังเดียวกันคนละหลัง
เออเออ
เอาเลยอยู่บ้านสวนสนุก
ลง
รู้เลย
ลงเร็วครับฟู
ลงมาเลยจ้ะ
ลงเร็วค่ะ
เราอยู่บ้านสวนสนุก
รู้แล้ว
ดูแล้ว
ไม่ยังไม่ไปส่งนะ
ไม่ อืม
มันก็ได้เหรอ
อืม
อยู่อีกบ้านหนึ่ง
นี่ไอ้สาวตรงนี้เออ
เฮ้ยเงียบดิ
นี่บ้านสวนสนุกใช่ไหม
เอิมเอาอะไรดีเนาะ
บ้านหนูหนุก
เราต้องเอาบ้านแบบ
สวนสนุกนี่ไง
พอเพียง
บ้านสวนสนุกอ้าว
เอิมบ้านพอเพียง
เราสักครู่
บ้านพอเพียงเอาบ้านอะไรดี
นี่ไอ้สาวเข้าบ้านเลย
เยอะแล้ว
นี
โอ่้ย
โอเค ถ้างั้นผมเอาบ้านนี้กันละกัน
แม่อย่าลืมมาหาตรงนี้นะ
เยี่ยมบ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
พอดีบ้านนี้มันดีเกิน
โอ้คือของเล่นเยอะมากอุ้ยมี ถุงเท้าด้วย
is back pink is
น้องอยู่ตรงนี้นะ
โอเค
น้องอยู่ใกล้ๆบ้านพี่แชมป์
อุ้ยมีบันไดด้วย
น้องอยู่ใกล้ๆบ้านพี่แชมป์
ขึ้นไปที่บันไดสิ
โอเค
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสอง
โอเค
ชั้นสองมีถุงเท้า แล้วว่าไม่เห็นแล้วนะ
โอเค ซึ่งตอนนี้พวกเราทำอะไรกันดี
ตอนนี้น้องก็จะมาที่ชั้นสองแล้ว
บ้านนี้แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพวกพวก
เฮ้ยห้องนอนน้องมีสองชั้น
เฮ้ยทุกคนมาบ้านพี่เร็วพี่จะไอ้นี้
ไม่ใช่ของน้องนอนได้สองคนเพราะมีสองอัน
เออ รู้แล้ว
อืม
เฮ้ยทุกคนมา
สองอันแต่มันนอนคนเดียวนะ
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยมีสามมีสาม
มาบ้านพี่
สามแต่มันนอนกันดี
มาบ้านพี่เร็ว
มาบ้านพี่แชมป์เร็วไอ้สาว
อันนี้ห้องนอน
ตอนนี้พี่กำลังเตรียมที่อบ
อืมโอ้ยจิงกะเบล
จริงครับพี่อุ้ยเข้ามาได้ไง
แชมป์น้องกระโดดตรงนี้
ตอนนี้
เอา
มากระโดดจากรั้ว
พี่กำลังไปตอนนี้พี่อยู่บนบ้าน
ไอ้สาวไอ้สาวมาดูของบ้านพี่แชมป์ดิจิงกะเบลแชมป์
นั่นนี่เลยชิคบูชิคบู
ทุกคนเข้ามา
ชิคบู
เข้ามาเร็วชิกะดุย ชิกะดุย
ด้วย
เราเล่น
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ไง
เอ้ไอ้สาว
เดี๋ยวพี่ทุกคนอยากกินอะไร
ล็อกบ้านได้ไหมไอ้สาว
น่าจะไม่ได้
ทุกคนอยากกินอะไร
ล็อกบ้านไว้ไหมอ้าว
เฮ้ย
ไม่ล็อกไม่ล็อก
อะไรเอาไอ้สาวลูกดอก ไม่ไม่ไม่
ทุกคนอยากกินอะไร
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ลูกดอก
ทุกคนอยากกินอะไร
เอาไหม
ถามอยู
เอาไหม่ เอาไหม
อีน่าบวย
โอเค ตกใจหมดเลย
เร็ว
ตัวโคตรดำอ่ะ
ทุกคนอยากกินอะไร
แป๊บนึง
มี
น้องไปไหนอะ
แซน ไม่รู้
ไปไหนอะมานู่น
มีเบอร์เกอร์ไก่ทอด
เอาน้องเอาน้องเอาไก่ทอด
แล้วก็เนื้อ
น้องเอาไก่ทอด
โอเคได้รอ
น้องขอเอาเออเอาพิซซ่า
ไม่มี
เออซูชิ
มีเบอร์เกอร์ไก่ทอดแล้วก็เนื้อ
เบอร์เกอร์
ของพี่เอา
โอเค
เบอร์เกอร์ก็ได้
ของพี่ ของพี่ไก่ทอด
โอเคถ้างั้นพี่จะเอา
เออ
เบอร์เกอร์
โอเค
รอให้มันอบไป
อืม
เปิด
ไอ้สาวเข้ามาดู
อุณหภูมิร้อยองศารอแป๊บเดียว
นี่
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้สานี่ นี่มาดูบ้านของพี่แชมป์ดิ
โอ้
โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวโคตรตึงโคตรอันตราย
บ้านเลโวไอ้สาวมาดูบ้านเลโวดิฮะ
เขาทางไหน
โอเค
มีอ่างสกุชชี่
อีกไม่นานมันอาจจะสุกแล้วแหละ
พี่แอมให้น้อง
เดี๋ยวล็อกประตูบ้านไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวน้องไปซื้อรถก่อนนะ
ไอ้สาวล็อกประตูบ้านเดี๋ยวโจรมา
โอเค
พี่อยากออกไปแล้ว
โอเค
อ้าช่วยด้วย
เอาออกยังไงอะ
เอา
สิบนาทีต่อมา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 
เข้าไปในบ้านพี่แอมได้ปะ
พี่แชมป์จะเสร็จแล้วพี่แชมป์
เอิ่มอีกไม่นาน
อ๋อโอเค
อีกแป๊บเดียวเด้อ
อืม
เอิ่ม เสร็จละ
โอเค โอเค
ย่างเนื้ออยู่ในบ้านเหรอ
ใช่สิเสร็จแล้ว
ก็อยู่ตรงนี้
โอเคเสร็จแล้ว
เอาไหมไอ้สาว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคเสร็จแล้วทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ค้างๆ เอ้ยโอ้ยค้าง โอเค
รู้ครับ
เสร็จแล้ว
แม่ตุ่ม
มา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 
ไม่ใช่แล้ว
อันนี้ของอีสาวนะ เดี๋ยววางวาง โอเคอันนี้ของอีสาวพี่ให้ไปแล้วเนี่ย ส่วนอันนี้ก็
น่ากินจังเลย
ของเลโว
หาที่ไหน
ถ่ายอยู่เอาไป
บังเกอร์โอเค
ส่วนอันนี้ของพี่ เฮ้ยทุกคนจะเที่ยงคืนกันแล้วนี่
เออชนไหมชนไหม
โอเคชน
ชน เดี๋ยวไปพี่ก็ไปเก็บอยู่
นำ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 
น้ำอร่อยมากเลยไอ้สาวเอาไปแฮมเบอร์เกอร์ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นำนำนำอร่อยมากอืม
ไปแล้วพี่กลับบ้านแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายนะเอาตัว
เอ้าออกยังไงอะ
อืมอืม
กินกันให้สนุกนะสองคนนั้น
เฮ้ยทุกคนเที่ยงคืนแล้วเร็วเววิซูจะจะคิดปัดพอเหอะ โอเคเที่ยงคืนแล้วหิมะตกแล้วเย่
โลกปิดกล้องปิดกล้องก่อนปิดด้วย
โอเค
โอเคปิด
กล้องตอน
ซึ่ง
ล็อกไว้แล้วโอเค
ไม่รู้เที่ยงคืนแล้วไปนอนกัน
โอเคค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะ
เออใช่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 
แต่พี่ก็ยังเล่นพี่ก็ยังเล่นสไลเดอร์ใครจะใครจะเล่นสไลเดอร์มาเล่นที่บ้านพี่ได้
เอาค่อยเล่นพรุ่งนี้ดีกว่า
เออค่อยเล่นพรุ่งนี้ค่อยเล่นพรุ่งนี้
งั้นพี่เล่นเลยพี่เนี่ยมันยังไม่ดึกเลยอะ
ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้ว
รีบวิ่งก่อนรีบวิ่ง รีบวิ่งดีกว่ามาตั้งแคมป์
ไปนอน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 
ไม่ไปหาแล้วหน่อย
ไม่ต้องเก็บ
เร็วนอนกันเฮ้ยเตียงพี่มีตั้งสองเตียงในห้องเดียวคิดดู
มันยังไม่ดึกเลย มานั่งตรงนี้ดีกว่า
โอเคนอนละ
แล้วพี่ขอไปอยู่ด้วย
ขอไปดีกว่าไปดี
ทุกคนค่อยเจอกันคลิปต่อไป see you again bye bye
บายบาย
เช้าแล้วโอเค ไหนดูซิสองสองคนนั้นจะตื่นหรือยังนะ ไปดูหน่อยดีกว่า
พี่แจ๊บอยู่ไหม
เอ้ย
สาม
เอ้ยสองคนนั้นมันเรียกเลยอุ้ยตื่นสายเลยทีนี้
พี่แจ๊
อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย
บตื่นตั้งแต่
ตื่นตั้งแต่ตีหกนี่
ตื่นตื่นมาทำไมตี
อ้าวไปได้ไงอ่ะว้าว
กระโดดเลย
ทำไมนะเฮ้ยสองคนนี้จะมาปล้นบ้านพี่
ไม่ไม่
ยาย
เฮ้ยกลับไปมุมเดิมก่อนดี
ไม่
เอ้ยไปซื้อรถก่อนดีกว่า เอ้ยไม่ใช่เออรอรถก่อน
อย่าเพิ่งปล้นบ้านพี่ดี คนชั่ว
โอ้ไม่ได้ป้อนว่าจะมากินเนื้อกินอะไร
เอ้ยเดี๋ยวดี วันคริสต์มาสเพิ่งผ่านไปเมื่อวานเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าปอนดิ
อะไรผ่อนอะไรเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออก็ได้เดี๋ยวลงไปก็ได้อ่ะ เออมา ลงมาแล้ว โคตรง่วงเลย
เพิ่งตื่นเหรอ
ใช่ดิเพิ่งตื่น
ตื่นสายอ่ะ
รถพี่พี่ พี่แอมอย่าเห็นนะว่ารถน้องจอดอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้จอด
ไหนอ่ะเอาอีสาวเอาแล้วเลเวลอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นปีนเข้าไปแล้วไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ฮะ
อะไร
ฮะ
เอาไปเปิดตรงบ้านให้น้องเหรอ
แล้วอีสาวแล้วเลเวลอ่ะ
ไม่ได้น้องไปเก็บรถก่อนเก็บรถ
แล้วเลเวลอยู่ไหนล่ะ
รถจอดรถอยู่ จอดรถอยู่
มาเร็ว
ตีตีน้องต้องไปทำงาน
เอาบ๊ายบายขอให้โชคดี
โอเค
กับวันวาเลนไทน์
น้องไปจัดการ Skibidi Toilet ก่อนนะ
บ๊ายบาย
พี่จะซื้อสกูตเตอร์ตั้งไว้ อ้าวพอพี่ซื้อตั้งไว้แล้วมันก็
โอเค
ตามที่เห็น พี่แจ๊คน้องขับสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาแล้ว น้องอยากกินเนื้อเดี๋ยวน้องไปย่างเองนะ
โอเค โอเคเดี๋ยวไปเที่ยวกันดีกว่า
อ้าว
แต่เสียดายเลเวลไม่อยู่ โอเครอให้
เล่นเกมดีกว่า
โอเครอให้เลเวลกลับดีกว่า
เราเล่นเกมมอไซค์
แรม
แหม
แรม
รอให้เลเวลกลับดีกว่า ห้านาทีต่อมา ส่วนนี้เลเวลพี่จะพาเลเวลมากินของกินนะ โอเค
ต้องตามเลย
ใช่เอ้า ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาไปแล้วเด้อ โอเคซึ่งร้านนี้เราต้องบริการตัวเองแล้วก็ไม่มีใครเฝ้าด้วย เออคุณคุณคุณได้ไม่เคยมาเลยพวกเราเพิ่งมาเมืองนี้เป็นวันแรกครั้งแรก
ดินเนอร์
ดึ๊บเนาะ
จะไม่อยู่ไม่ใช่นะ
บลูดินเนอร์
ไม่เป็นไร
เย่อยากไป
น้ำก็เดียว
ไป
ไปไปไป
โอเค
ไปไป เฮ้ย
ไปตอนเช้าก็ต้องกินของกินเนาะ
เออเอาแล้วทำไมนั่งหลังอะ
โอเคเลยโว้ เนี่ยเขาเขียนอยู่ว่าให้บริการตัวเองเราเล่นจริงๆไม่มีหรอกเอาออกอะไรคือเอาออกนู่น
นั่งบนโต๊ะแบบ
ไม่เลยว่า
เท่ซะหน่อยนั่งบนโต๊ะ
อะไรไม่รู้เก็บดีกว่า
นั่งบนโต๊ะอืม
โอเคฮอทดอก
ไม่ได้เราก็
ซึ่งที่นี่ไม่มีเอ่ม
ไม่มีใครเลยอ่ะ
ใช่ซึ่งพี่ก็จะมาเป็นผู้บริการร้านเองสวัสดีจ้าคุณลูกค้าสนใจเอาอะไรดีคะ
ได้ครับเอาเออมีอะไรบ้างครับ
เอ่มสปาเกตตี้บาโรนีบาบาบุยแล้วก็
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ที่
เอาเออ เออ
อร่อยมาก
เอาสปาเกตตี้กับกับเออฮอทดอกครับแล้วก็เออเอาน้ำเป๊ปซี่ครับ
เรื่องมากจังฟะ เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ ตัวซีจริงอย่างน้อยก็เป็นคุณลูกค้าแหละถ้าไม่ใช่คุณลูกค้าเดี๋ยวตบให้
จะจ่ายเงินให้ มีเงินเหรอ
โอเค
อุตส่าห์เอาเงินมา
เอาไปเอ้ยยืนนี่
เอาเงินก่อนนะครับ
เอาไปจ้าคุณลูกค้า
ครับ
โอเค
หนึ่งโค้กไม่ใช่เหรอครับไม่เป็นไร
ใช่แล้วไม่มีเป๊ปซี่
โอเค
ใครบอกว่ามีโค้กล่ะ
เออ
เอาแล้วนี่คือฮอทดอก
เรียกผมนั่งเปลี่ยนที่นั่งได้ไหม
ได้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  ต้องเดินไปอีกแล้วนะน่าเบื่อมาก
น้องขอซื้อบ้านใหม่
เอาไปครับฮอทดอก
ถึงครับ ถึงครับ
โอเค
น้องนี่คือบ้านใหม่แล้วนะ
ถึงครับ
โอเค
อืม
น้องนี่คือบ้านใหม่แล้วนะ
อร่อยมากเลยนะอันนี้
สปาเกตตี้ชิบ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 ไหนดูซิไม่มีสปาเกตตี้คุณลูกค้าสปาเกตตี้
น้องนี่คือบ้านใหม่แล้วนะ
หมด
ไม่เป็นไรครับผมเอาเบอร์เกอร์มากินครับ
แต่ว่ายังมีเซตเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายชิคกิ้นไก่
ว้าวผมเอาอันนั้นเลยครับ
โอเค
เดี๋ยวจ่ายเงินไปเลยนะครับไม่ต้องทอนนะครับ
โอเค โอเคต้องทำก่อนชิบชิบ โอเคเสร็จแล้วเอาไปนี่คือชุดเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่
ว้าว
นี่นะครับคุณลูกค้า
บ้านแล้วบ้าน
ขอให้กินได้อร่อยเด้อจ้ะ
ครับ อืมกินเบอร์เกอร์ เล่น
โอเคแล้วทีนี้ผู้บริการก็ต้องช่วยตัวเองด้วย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน
จึ๊บ
อืมอร่อยมากเลย
น้ำก๊ก โอเคแล้วทีนี้พี่ก็ต้องโอเค
เอาบริการตัวเองสินะ
แล้วทีนี้ก็
วายโอเคครับ
อันนี้
แป๊บเดียว
โอ้ยอะไร กินไปก็คือ
เพื่อนแตก
น้องชอบอยู่บ้านของใคร
แล้วทีนี้ก็ต้อง
โอเค
อันนี้ก็ต้องเป็นนะชิคเก้นปลามาร์เก็ตวาวเนเฟนาวันนี้ เฮ้ยนี่พี่เอง
โอเค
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 ได้เวลากินน้ำโค้กอุกแอะอุกอึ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 กอุกอึกเออเออเออ โอเค
โอ้ยอร่อยอ่ะ
กินน้ำโค้กอิ่มแล้ว โอเคกินน้ำโค้กอิ่มแล้วอย่างนี้ก็ต้อง กิน อันนี้ อืมอร่อยนำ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 
อ๋อ
โอเคอิ่มแล้วไปแล้วหกโมงแล้ว
โอเค จ่ายจ่ายเงินก่อนเขาก่อนกี่บาทครับ
อะไรต้อง
หกร้อยครับ
ไม่ฉันอีกแล้วว่า
หกร้อยครับโอเคครับ
โอเคเอาเบี้ยมา
ไม่
เอาไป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 
เก็บไว้
โอเคไม่ต้องทอนนะครับ
เฮ้ย
thank you เด้อ
เนี่ย
โอเค
ไปแล้ว
อยู่ดีๆก็เนาะ
ค่ำด้วย
เอ้ยหกโมงแล้ว
มองแล้ว
ไอ้หกหกโมงเย็นให้
หกโมงเย็น
แล้วหกโมงเย็นห้าสองแล้ว
เดี๋ยวกลับไปหาไอ้สาวดีกว่า
เฮ้ยทำไมเวลามันดูเร็วๆแปลกๆเจ็ดโมงแล้ว โอ้เจ็ดโมงเย็น
บ้านก็เลยหา
โอเคแล้ว โอเค เอ้ยลืมอาบน้ำนี่ เออว่าแต่ลืมอาบน้ำตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนี่วะ อุ้ยไม่น่าตีเก้าแล้ว ตีเก้าแล้วเว้ย ตีเก้าแล้ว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 อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ที่อาบน้ำอยู่ไหน อาบน้ำอ่าไปอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำนี่มันดูแปลกๆ